ใครเอ่ย ใครเอ่ยมาอยู่ตรงนี้ เธอ ใครเนี่ย อืมหลับแล้วเหรอลูก ตกใจไหมวันนี้แผ่นดินไหว ตกใจไหมลูก อืม นอนหลับสบายเลย จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บแผ่นดินไหวตกใจไหมคะจิ๊บจิ๊บ โอ้บ้านนี้ มีแต่คนอยากมาอยู่เนาะ อืม